พี่น้อง โดน ๆ มาไลฟ์สดนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับพี่น้อง วันนี้เรามาทำการแสดงอยู่ที่ บ้านหยังน้อ ก็ลืมคาวตั่ว เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องซุผู้ซุคนนะครับผม ทางช่องทางไลฟ์สด สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านนะครับผม มื้อนี้นะครับ
ถามมาจ้ะอันนี้คณะอิหยังจ้ะนี่
อ่า แอดดี้ ธันเดอร์ครับผม
โอ้
ครับผม อ่า วันนี้เราแสดงอยู่ที่ บ้านโคกสูงนะครับพี่น้อง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะครับ วันนี้วง แอดดี้ ธันเดอร์ หรือว่าลำซิ่งมหานครนะครับผม แสดงอยู่ที่บ้านโคกสูง อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับพี่น้อง หมอลำซิ่งนะครับผม สวัสดีพี่น้องซุผู้ซุคนนะครับ สวัสดีพี่น้องซุผู้ซุคนนะครับ เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับ มื้อนี้ก็มาแต่ไปยามนะครับผม ไปยามแม่แอกับคุณยายนะครับพี่น้อง ไปยามแม่แอกับคุณยาย เสร็จงานมื้อนี้ก็ว่าง ว่างอีกประมาณสามสี่มื้อนะครับพี่น้อง ก็จั่งไปงานต่อนะครับ โดนโดนเทื่อได้มาไลฟ์สดใน YouTube พี่น้อง ไปเล่นอยู่ไสก็ฝากติดตามเด้อพี่น้อง ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้งานน่าจะเริ่มประมาณสองทุ่มนะครับพี่น้อง สองทุ่มโดยประมาณ
แม่บ่มีของขวัญ
สวัสดีทุกท่านนะครับผม บรรยากาศหนาวพี่น้อง กลับมาบ้านหนาวแรง สวัสดีครับผม เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ มื้อวันที่สิบเก้านะครับพี่น้อง มาฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานหมอลำน้องใหม่พร้อมเด้อพี่น้อง <chuckles> เดี๋ยวสิมีไลฟ์ เดี๋ยวสิมีไลฟ์สดให้เบิ่งอยู่ครับพี่น้องวันที่สิบเก้า ขอบคุณอ้ายชายนะครับผม หรือว่าพี่แอด พี่แอดดี้ ผีจ่อปากนะครับผม เพิ่นประสานงานมาให้นะครับ ขอบคุณพี่แอดดี้ ผีจ่อปากด้วยนะครับ เพิ่นประสานงานมาให้ อั่น เพิ่นคิดพ้อน้องเจ้าของหมอลำซิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ อั่น อยู่แถวบ้านเลา สวัสดีนะครับผม นี่ครับพี่น้อง กำลังสิประสานขึ้นมาใหม่นะครับ จั่งใดฝากพี่น้องเบิ่งแยงพร้อมนะครับ สวัสดีครับ พูดคุยกันได้นะครับ โอ้ ทีมอาจารย์นักดนตรีมาถึงแล้ว มื้อนี้ก็สิเล่นแต่วันนะครับพี่น้อง เพราะว่าอยู่อีสานบ้านเรามันเริ่มหนาวแล้วนะครับ ไลฟ์สดทักทายพี่น้องก่อนนะครับ มื้อนี้เพชรลำเพลินเล่นอยู่ อั่น แถวอรัญประเทศบ่เนาะพี่น้องมื้อนี้ ถามข่าวคราวอ้ายอยู่นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาคุณยายมานำนะครับพี่น้อง พาคุณยายสาย มื้อวานพาเพิ่น อั่น ไป อั่น หาหลานสาวอยู่สกล บ่ได้พ้อหลานสาวหลานชายโดน พาไปหา ดีนะครับ เอาพี่น้องเดี๋ยวผมสิขออนุญาตอันนี้ก่อน พอดีว่ามีสายเข้ามานะครับ